My name is คุณเนียบวันนี้ก็จะมานะครับ จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟเอช นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ จริงๆเป็นคลิปดองนะครับ คลิปนี้นะครับอ่ะฮะถ่ายทำเมื่อ สิบสาม กุมภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค รหัสแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นดอกจันนะครับ เก้า สาม ห้า ดอกจัน สอง ห้า สี่เหลี่ยม โทรออกครับ โอ้ย เดี๋ยวเสียงลมนะครับ โทษที อาจจะโดนนิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน สอง สอง สี่เหลี่ยม โทรออกครับ นะฮะ ทันยังนะครับ ก็พักไว้ก็ได้นะครับ ค่อยๆไปนะครับ อาจจะไม่ได้หรือได้บางรหัสก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็ใช้ วี พี เอ็น นะครับ กดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นซิมลาวเนาะ หรือว่าดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ กันรั่วนะครับ กันกินเงินนะครับ โอเค นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจัน เก้าสาม ดอกจันนะครับ เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าหนึ่ง สี่เหลี่ยม โทรออกครับ โอเค นะครับ ทันยังนะครับ โอเค นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดห้า สี่เหลี่ยมครับ ทันยังนะครับ พักไว้นะ พักไว้ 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 นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า สอง สี่เหลี่ยมครับ อ่า พักไว้ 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 นะ โอเค เราก็จดตามด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดอกจัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามสาม สี่เหลี่ยมครับ โอเค ต่อไปนะครับ ทันยัง ทันยัง พักไว้ครับ พักไว้ ต่อไปจะเป็นดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน ห้าห้า สี่เหลี่ยมครับ ทันยัง ทันยัง โอเค พักไว้ครับ พักไว้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดอกจัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เจ็ดเก้า สี่เหลี่ยม โทรออกครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็น ดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน เจ็ดเจ็ดไม่ใช่เจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวจะทันยังทันยังพักไว้ก่อน แล้วก็จะเป็นดอกจันนะครับ ดอกจันเก้าเก้าสามห้าดอกจันศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมครับเอ้ยไม่ใช่ศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกครับ นะฮะ โอเค นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจัน ดอกจันเก้าสามเอ่อเก้าสามห้า ดอกจันหกเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกครับ อ่ะช้าช้าช้าหน่อย โอเคอ่ะเบื่อเบื่อกันก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคขออภัยด้วย ช่วงนี้ร้อนมาก ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดอกจันเก้าสามเก้าสามห้า ดอกจันเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมครับ ทันยังทันยังทันยัง นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมครับ โอเคโอเคโอเคทันนะทันนะ ต่อไปจะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ดอกจัน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยมสามสามหกนะโอเคสี่เหลี่ยมครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ดอกจัน จันเก้าสามห้าดอกจันสองสามสี่เหลี่ยมครับ โอเคนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็น ดอกจันนะครับดอกจันเก้าสามห้าเอ้ยเก้าสามห้านะดอกจัน เก้าหนึ่ง สี่เหลี่ยมครับเอาเป็นว่ารหัสที่กล่าวมานี้นะครับ จะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ซิมใหม่ซิมเก่านะครับก็ถ้าไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอแนะนำว่าค่ายนี้นะครับใช้ วี พี เอ็น คุ้มสุดนะครับไม่ก็เป็นรายเดือนนะครับทุกคนจะเอาแบบไหนนะครับระหว่างโปรลับรายเดือนนะครับกับ วี พี เอ็น นะครับก็เลือกเลือกมานะครับอ่า ความคิดของผมที่จะลงคลิปก็คือความคิดเห็นของท่านนะครับ วาจาไม่สุภาพประการใดขออภัยด้วยนะครับอ่าขอให้เม้นกันสุภาพนะครับ ผมก็รักสันติเนาะโอเคนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมีเท่านี้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โย